ครับ ไหว้พระ 1000 วัดนะครับ วันนี้ผมมาถึงวัดลำดับที่ 80 แล้วนะครับ ผมปาพี่น้องจาวบ้านนะครับ พี่น้องจากหนองบัวแดงนะครับ ต้มนะครับ มาไหว้พระ 1000 วัดนะครับ วัดนี้เป็นวัดที่ 80 ครับ นั่นก็คือวัดเชียงทองนั่นเองนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ แห่งความทรงจำนะครับ เป็นการสะสมนะครับ ของเก่าของเกื้อนะฮะซึ่งท่านเจ้าอาวาสเปิ่นตั้งแต่สมัยเปิ่นเป็นเณรเนาะเปิ่นได้สะสมสิ่งเหล่านี้ไว้นะฮะ เพื่อให้ลูกให้หลานคนสมัยรุ่นเฮาเนี่ยได้ พอได้หันนะครับ บ่ว่าจะเป็นโปรแกรมหนังสมัยมิตรชัยบัญชาเพชรราชวราชสมบัติเวทาวนีนะครับอรัญญานามวงศ์อินทรีทองพิสมัยวิไลศักดิ์โอ้สมัยผมเป็นละอ่อนน้อยๆครับในวันนี้เฮามาย้อน อดีตแห่งความทรงจำกับตีพิพิธภัณฑ์เก่าแก่ตีวัดเชียงทองเหล่านี้ที่นี่กันดีกว่านะครับ ครับเราไป พูดเรื่องราวของวัดเชียงทองนะครับ แล้วก็มาแอวพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำตีนี้นะครับเราได้บุญตัวได้ไหว้พระตัวแล้วเรายังได้ฟื้นความจำอดีตสมัยน้อยๆเป็นละออนแม่ใจไปซื้อแฟบนะครับ แฟบก็คือผงซักฟอกเลยนะครับเอาไปด้านในกันดีกว่าครับ ครับวันนี้ไหว้พระ 1,000 วัดนะครับ โดยผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับเพจคนเหนือนะครับ ผมมีเป้าหมายจะพาท่านไปไหว้พระจำนวน 1,000 วัดนะครับทั้งภาคเหนือตอนบนล้านนา และก็ทั่วประเทศไทยด้วยนะครับ เพื่อเป็นการปฏิบัติบูชาด้านการเผยแผ่พระพุทธศาสนา แนะนำพุทธสถาน พาชมวิถีวัฒนธรรมและก็ประเพณีของชาวพุทธนะครับ ไหว้พระ 1,000 วัดนะครับ วันนี้ผมมาถึงวัดลำดับที่ 80 ครับ มาที่วัดเชียงทอง ตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยาครับ มาไหว้พระที่นี่แล้วยังได้ชมพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำของวัดเชียงทองแห่งตัว ในระยะที่ผ่านมานะครับศรัทธาประชาชนตลอดจนนักท่องเที่ยวนะครับ ที่เดินทางไปทำบุญกราบไหว้พระที่วัดเชียงทองนะครับ ต่างพากันชื่นชมแล้วก็ทึ่งกันทั่วหน้านะครับ เมื่อเข้าไปดูพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำ ที่ท่านพระครูไพจิตรธรรมพรนะครับ เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง เป็นผู้เก็บรวบรวมและก็เปิดขึ้นมาภายในวัดนะครับ โดยในพิพิธภัณฑ์ดังกล่าวนะครับ เต็มไปด้วยผลิตภัณฑ์หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายยี่ห้อนะครับ ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีถึง 100 ปีขึ้นไปนะครับ รวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ รวมถึงของเล่นของโบราณ ซึ่งเป็นของเก่าของเกื้ออายุพอๆกันนะครับ ที่ถูกนำมาเก็บสะสมไว้เป็นจำนวนมากหลายหมื่นชิ้นก็ว่าได้นะครับ โดยท่านพระครูไพจิตรธรรมพรนะครับ ได้เก็บไว้อย่างหลากหลาย และก็เป็นจำนวนเยอะแยะไปหมดเลยครับ ซึ่งก็สร้างความสนใจให้กับผู้เข้าเยี่ยมชมภายในพิพิธภัณฑ์ที่จัดขึ้นนะครับ ที่ใช้ชื่อว่าพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำนะครับ ซึ่งก็ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์สินค้าที่เป็นของใช้ในอดีตนะฮะ ในยุคโบราณ 50-60 ปี 100 ปีที่ผ่านมา หาดูได้ยากในขณะนี้นะครับ โดยท่านพระครูไพจิตรธรรมาภรณ์นะครับ เจ้าอาวาสวัดเชียงทอง เปิ้นเป็นพระที่มีความชอบส่วนตัว และก็ได้เก็บรวบรวมสิ่งของเหล่านี้ไว้ตั้งแต่สมัยเป็นเด็กวัดนะครับ ตั้งแต่ปี 2523 เป็นต้นมาแล้วครับ ครับ วัดเชียงทองนะครับ อยู่ที่ตำบลท่าวังทองนะครับ อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะฮะ ที่นี่นะครับเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวบ้านนะครับ ชาวพุทธที่ชุมชนที่นี่นะครับ ดังนั้นนะครับ ที่นี่นะฮะ ท่านมาที่นี่นะครับ ท่านจะบ่ผิดหวังนะครับ ท่านได้ชมของเก่าของเกื้อ แล้วก็ได้ไหว้พระนะฮะ และก็ฮู้เรื่องราวของวัดเชียงทองที่นี่นะครับ มากับผมนะฮะ ไหว้พระ 1000 วัด มาถึงลำดับที่ 80 นะครับ วัดลำดับที่ 81 จะเป็นวัดเนี่ยนะครับ ตวยผมมาเลยครับ